ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามพวกหนูด้วยนะคะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโอ๊ต โอ๊ต ชาแนล กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับในวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาทดสอบของเรื่องของการเขียนของนักเรียนนะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับเราได้ให้นักเรียนทำสื่อด้วยตนเองนะครับโดยการพับซองจดหมายแล้วก็เขียนคำลงในใส่ซองนะครับก็เป็นซองสุ่มนะครับเพื่อให้นักเรียนจะได้เพลิดเพลินนะครับในวันนี้จะให้ตัวแทนนักเรียนหนึ่งคนไปหยิบซองสุ่มขึ้นมาอ่านทีละคำและเพื่อนที่เหลือนะครับก็จะเขียนคำคำนั้นนะครับวันนี้วันนี้ทั้งหมดสามสิบคำนะครับว่าเพื่อนแต่ละคนนักเรียนแต่ละคนจะได้กี่คำกี่คะแนนนะครับอ่ะติดตามชมครับ
บดินทร์ ยักษ์ ยักษ์ ศจรรย์ มหัศจรรย์ ผลลัพธ์ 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 ฤกษ์ ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ สัตว์ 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 ใช่ สัตว์ คำสุดท้าย
ลูกปัดคิดว่าใครจะได้คะแนนเยอะที่สุดครับ
มุกค่ะ
มีความมั่นใจเท่าไหร่ครับ ทำไมถึงว่ามุกได้คะแนนเยอะครับ
มุกเก่งค่ะ
มุกเก่งเหรอ ฝนคิดว่าฝนจะสู้มุกได้ไหมครั้งนี้ ทำไมเหรอทำไมไม่มีความมั่นใจในตัวเอง สู้เขาสิตื่นหรือยัง เพื่อนได้กี่คะแนนครับ
หกค่ะ
โอเคครับโชว์ผลงานให้คุณครูดูหน่อยครับ ใส่แฟ้มได้เลยครับ ตรวจให้ใครเอ่ย
ตรวจให้ฝนค่ะ
ได้กี่คะแนนครับ
ยี่สิบสองค่ะ
โชว์ผลงานหน่อยครับ โอเคครับวางงานได้เลย ฝนตรวจให้ใครครับ วุ้นเส้นได้กี่คะแนนครับ
ยี่สิบสามค่ะ
หันผลหันมาดูหน่อยผลงานโชว์ผลงานหน่อยตั้ม
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามพวกหนูด้วยนะคะ ค่ะ